ภูตผีแห่งป่าอาถรรพ์ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่าญี่ปุ่นถือว่าเป็นประเทศที่มีอัตราการฆ่าตัวตายสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวนะ โดยผลสำรวจขององค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจในปีค.ศ. 2017 พบว่าในจำนวนประชากรญี่ปุ่น 100,000 คนเนี่ย จะมีคนที่ฆ่าตัวตายมากถึง 15 คนหรือใน 1 ปีเนี่ยจะมีการพบศพของผู้คนที่ฆ่าตัวตายมากกว่า 100 รายกันเลยเชียวละ และในปีค.ศ. 2019 องค์การอนามัยโลกก็ได้รายงานว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นชาติที่มีการฆ่าตัวตายเยอะที่สุดในกลุ่ม G7 เลย ถึงแม้ว่าทางการของญี่ปุ่นเขาจะได้ออกมาตรการต่างๆนานาขึ้นมาอย่างมากมายเพื่อเป็นการป้องกัน แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่อาจหยุดยั้งความตั้งใจที่จะตายของผู้คนที่สิ้นหวังเอาไว้ได้ ซึ่งสถานที่ยอดฮิตสำหรับการฆ่าตัวตายในประเทศญี่ปุ่นนั้นก็คือ อาโอกิฮาระที่ก็เป็นป่าดงทึบสมกับสมญานามที่ว่าทะเลไพร ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ณบริเวณฐานของภูเขาไฟฟูจิอันลือชื่อนั่นเองครับ และถ้าจะมีคำถามว่าอ้าว แล้วทำไมต้องเป็นป่าแห่งนี้ด้วยล่ะ อันนี้มันก็มีที่มาที่ไปเป็นเรื่องเล่าที่เขาก็ได้ว่ากันว่า เมื่อสมัยแต่ก่อนนะ มักจะมีผู้ที่มาทำพิธีอุบัสเตะหรือประเพณีพิธีการเอาผู้เฒ่าผู้แก่อีพ่ออีแม่ที่พวกลูกหลานเนี่ยไม่อยากจะดูแลละ หรือว่าดูแลไม่ไหวแล้ว ถูกนำมาทิ้งไว้ที่ป่าแห่งนี้ และเมื่อพวกเขาเหล่านั้นได้ตายลงไป ก็จะกลายไปเป็นสัมภเวสีไม่มีที่จะไป ก็เลยได้มารวมหัวกัน สร้างพลังงานด้านลบให้กับผืนป่าแห่งนี้ขึ้นอย่างมากมายมหาศาลเลย และก็ยังกล่าวกันอีกว่าคนที่คิดจะฆ่าตัวตาย ต่อให้ยังไม่แน่ใจ ยังลังเลอยู่แบบว่า 50-50 อะนะ นี่กูจะตายดีไม่ตายดีอะไรเงี้ย แต่เมื่อได้มาถึงยังสถานที่แห่งนี้แล้ว มันก็จะเหมือนกับว่ามีพลังงานลึกลับอะไรบางอย่างที่ได้เข้ามาทำการเหนี่ยวนำชักจูงให้ตัดสินใจปลิดชีพตัวเองได้เป็นผลสำเร็จทุกๆครั้งไป ทั้งๆที่บริเวณนี้นะ เขาก็จะมีป้ายเตือนอันเบ้อเร่อที่เขียนข้อความเป็นข้อคิดเอาไว้ให้อ่านก่อนที่จะทำการคิดอะไรสั้นๆไว้ด้วย โดยก็มีใจความว่า ชีวิตเป็นของมีค่า บิดามารดาท่านอุตส่าห์ให้มา โปรดใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างใจเย็นๆ ลองนึกถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาและลูกหลานดูอีกสักครั้ง กรุณาอย่าเก็บปัญหาไว้คนเดียว โปรดเที่ยวไปปรึกษาผู้อื่นซะก่อนนะ แล้วก็ปิดท้ายข้อความด้วยเบอร์โทรศัพท์สายด่วนของกรมสุขภาพจิตติดหราเอาไว้ด้วย แต่ความน่าสะพรึงกลัวของอาโอกิฮาระยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเมื่อได้เดินย่ำต๊อกเข้าไปภายในป่าแห่งนี้แล้วเนี่ย ไอ้พวกเครื่องไม้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นี่จะใช้การอะไรไม่ได้เลยนะ จะโทรศัพท์ก็ไม่มีสัญญาณ หรือแม้แต่เข็มทิศที่ว่าแน่ๆก็ยังหมุนติ้วติ้วติ้วอย่างไร้ทิศไร้ทางไปเลยทีเดียว ในกรณีนี้ถึงแม้จะมีผู้ที่จะพยายามทำการพิสูจน์ว่าไอเหตุการณ์เหล่านี้ มันน่าจะเกิดขึ้นมาจากปฏิกิริยาของแร่ธาตุใต้ดินบางชนิดที่เกิดขึ้นมาจากภูเขาไฟ แต่นั่นมันก็ยังไม่สามารถที่จะนำมาอธิบายถึงสาเหตุได้ว่า ทำไมผู้คนจึงถูกดึงดูดให้มาทำการฆ่าตัวตายณที่แห่งนี้กันอย่างมากมายถึงขนาดนี้นะ นายท่าน